ในอดีตเกษตรกรจังหวัดนราธิวาสต้องประสบกับปัญหาความยากจน เนื่องจากที่ดินทำกินส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ มีน้ำขังตลอดทั้งปี เกษตรกรไม่สามารถใช้ประโยชน์ที่ดินได้ แม้เมื่อระบายน้ำออก แต่ก็ทำการเกษตรไม่ค่อยได้ผล เนื่องจากดินแปรสภาพเป็นกรดจัด พื้นที่หลายแห่งจึงถูกทิ้งร้างว่างเปล่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นเพื่อช่วยเกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านที่ดินทำกิน และมีความยากจน ให้สามารถพึ่งพาตนเอง มีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระดำริเนี่ยเป็นโครงการที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของสภาพพื้นที่ที่เป็นดินเปรี้ยวจัดที่ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถใช้ประโยชน์พื้นที่ดินทำกินตรงนี้ได้ หน้าที่หลักของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองก็คือศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อหารูปแบบในการพัฒนาพื้นที่พรุนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์พื้นที่ดินเนี่ยทำกินได้ แล้วก็พร้อมกับการพัฒนาด้านอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่ดังกล่าวด้วยการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันของหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานด้วยกันโดยเฉพาะหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือในเรื่องของดินเปรี้ยวจัดเพราะฉะนั้นหน่วยงานของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยจึงเป็นหน่วยงานหลักของการดำเนินงานที่นี่นะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรค่ะ
พื้นที่ ห้าร้อยสิบ ไร่ ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้แบ่งสัดส่วนพื้นที่เพื่อการศึกษา วิจัย แก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตร ในพื้นที่ป่าพรุ โดยมีหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งดำเนินการในลักษณะแปลงสาธิต เพื่อเป็นต้นแบบการทำการเกษตรแบบยั่งยืนให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแนวทางในการศึกษาวิธีแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัดโดยเริ่มต้นจากการเร่งดินให้เป็นกรดจัด จนไม่สามารถปลูกพืชได้ เรียกว่าการแกล้งดิน หรือการทำให้ดินโกรธ จากนั้นจึงหาวิธีการปรับปรุงดินให้สามารถใช้ประโยชน์ได้
ก่อนที่จะศึกษาวิธีการแก้ดินเปรี้ยวจัดเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระดำริให้ไปทำดินในบริเวณนั้นให้เปรี้ยวจัดซะก่อนโดยใช้น้ำเข้าแทนหน้าฝนแล้วก็สูบน้ำออกเนี่ยแทนหน้าแล้งเพื่อเร่งการเกิดปฏิกิริยาของดินให้ปลดปล่อยกรดกำมะถันเร็วขึ้นหลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานแนวพระดำริให้เราไปศึกษาหาวิธีการปรับปรุงนะคะให้สามารถใช้ประโยชน์ได้
จากการศึกษาวิจัยและแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัด เริ่มด้วยการใช้น้ำล้างความเป็นกรด โดยการขังน้ำแล้วระบายออกทุกๆ สี่ สัปดาห์ เพื่อลดความเป็นกรดในดินออก จากนั้นจึงปรับปรุงดินด้วยวัสดุปูน เช่น หินปูน ฝุ่น โดโลไมต์ หากต้องการปลูกไม้ผล ควรยกร่องเพื่อป้องกันน้ำท่วม และช่วยในการล้างกรดบนคันดินลงสู่ทางน้ำด้านล่าง และจะต้องมีการจัดการระบบชลประทาน เพื่อควบคุมน้ำใต้ดิน ไม่ให้สารภัยร้ายในดินทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ และจะต้องใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันดินกลับมาเปรี้ยวจัดอีกครั้ง
หลังจากที่ ได้ศึกษาหาวิธีการปรับปรุงดินจนสามารถ ทำนาได้แล้วเนี่ย ศูนย์ก็ได้ศึกษาการปรับปรุงดินเปรี้ยวจัดนะคะเพื่อที่จะปลูกพืชผักพืชไร่แล้วก็ไม้ผลโดยการขุดยกร่องแล้วมีการขังน้ำไว้ในท้องร่องเพื่อควบคุมระดับน้ำใต้ดินไม่ให้มันต่ำไปกว่าชั้นความเปรี้ยวใต้ดินนะคะเราก็สามารถที่จะปลูกพืชทั้งพืชผักพืชไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นทุกชนิดเนี่ยได้ไม่แตกต่างกับดินที่เป็นปกติค่ะ
จากการศึกษาตามแนวพระราชดำริพบว่า หากมีการจัดการน้ำและดินอย่างเหมาะสม จะทำให้พื้นที่ดินเปรี้ยวจัด สามารถใช้เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจได้อย่างคุ้มค่ากับการลงทุน และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม จากผลสำเร็จของงานวิจัยที่ถูกเผยแพร่ไปสู่เกษตรกรอย่างต่อเนื่องกว่า สาม ทศวรรษของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ทำให้พื้นที่ดินที่เคยว่างเปล่า กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เกษตรกรในพื้นที่พรุ จังหวัดนราธิวาสมีความเป็นอยู่ดีขึ้น และสามารถเป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัดในพื้นที่อื่นๆได้ต่อไป